ต่อไปเป็นตอนที่15เป็นตอนสุดท้ายแล้ว เป็นตอนที่สรุป รวบยอดเกี่ยวกับอานิสงส์ของพระปริตร ตีหิมหาราชการเนหิปริตตังนรักขติ กัมมาวรเนนะกิเลสาวรเนนะอสัทธหนตายะ สัตตานุรักขณังมหาราชปริตตัง อัตตนากเตนะอารักขังชหติ มหาบพิตร พระปริตรไม่สามารถทำหน้าที่ปกป้องให้ได้ ด้วยปัจจัย3ประการคือ1เพราะกรรมหนักที่ตนทำไว้2เพราะกิเลสในจิตใจ3เพราะความไม่เชื่อว่าพระปริตรมีอานิสงส์จริง อย่างว่า มหาบพิตรพระปริตรนี้มีปกติปกป้องคุ้มครองสัตว์โลกอยู่แล้ว หากแต่ว่าสัตว์โลกจะมีพฤติกรรมอย่างไรเท่านั้นเอง พฤติกรรม เป็นสิ่งที่ ทำให้ พระปริตร ไม่มีอานิสงส์แก่เจ้าตัว ยะถามหาราชามาตาปุตตังกุฉิคตังโปเสติ หิเตนะอุปจาเรนะชเนติ ชนยิตวา อสุจิมละสิงคานิกะ มะปะเนตวา อุตตมวรสุคันธัง อุปลิมปติ โสอปเรนะสมเยนะปเรสังปุตเต อโกสันเตวาปหรันเตวา ปหารังเทติ เตตัสสะกุชิตวาปริสายะอากัตทิตวา ตังคเหตวาสามิโนอุปเนนติ มหาบพิตรยกตัวอย่างเช่นว่ามารดา ดูแลบุตรในครรภ์ของตน ตอนคลอดก็คลอดด้วยความหวังดีหลังคลอดแล้วก็ดูแล ทำความสะอาดชำระล้างร่างกายโดยการนำสิ่งสกปรก และน้ำมูกน้ำเมือกที่แปดเปื้อนติดออกมา แล้วก็ทาของหอมแทนที่ไปยังร่างกาย ลูกของตน ต่อมาภายหลังลูกเธอไปทำร้ายลูกคนอื่น ที่มาด่ามาทำร้ายตนก่อน พวกเขาเหล่านั้นพอโกรธเข้าก็ช่วยกันจับลูกของเธอแล้วนำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ ยะทิปนะตัสสาปุตโตอปรัตโทโหติเวลาติวัตโต อัฏฐนังสามิโนมนุสสาอากัตถยมานา ทันดะมุขระชานุมุตถิหิตาเรนติโปเถนติ อปินุโขมหาราชาตัสสะมาตาลภติอากัตถนะปริกัตถนังคาหังสามิโนอุปนยนังกาตุนติ หากว่าลูกของเธอนั้น มีความผิดละเมิดกฎหมายกฎระเบียบ ทางเจ้าหน้าที่จึงลงโทษโดยการเฆี่ยนตีต่างๆนานา ถามว่ามารดาเขามีสิทธิ์ในการนำลูกของตนเองออกมาจากการจับ ของเจ้าหน้าที่นั้นได้ไหม นะหิพันเตติไม่ได้พันเต เกนะการเนนะมหาราชาติเพราะเหตุไรมหาวพิษ อัตโนพันเตอปาราเทนาติเพราะความผิด ลูกของเธอเอง เอวะเมวะโขมหาราชาสัตตานังอารักขังปริตัง อัตโนอปาราเทนะ วันชังกโรติติ ก็เช่นเดียวกันมหาบพิตรพระปริตรที่มักปกป้องคุ้มครองสัตว์โลกเป็นปกติอยู่แล้ว แต่กลับเป็นหมันต่อสัตว์โลกก็ในเพราะว่า ความผิดของเจ้าตัวหรือสัตว์โลกนั่นเองเป็นผู้กระทำ สาธุพันเตนาคเสนะสุวินิชิโตปันโหคหานังอะคหานังกตัง อันทกาโรอาโลโกกโต วินิเวทิตังทิฏฐิชาลังตวังคณิวระปวระมาสัจชาติ สาธุพันเตนาคเสนะท่านวินิจฉัยปัญหาได้ดีเยี่ยม สิ่งที่ไม่เคลียร์ก็ได้เคลียร์แล้วสิ่งที่เคยมืดมนมาโดยตลอดก็สว่างโล่งแล้ว สิ่งที่ยุ่งเหยิง ในความเข้าใจคลาดเคลื่อน ไม่สามารถที่จะกระจ่างได้ก็ถูกคลี่คลายออกแล้ว เป็นตอนที่ ท่านนาคเสนะ และพระเจ้ามิลินทะ ถามตอบเกี่ยวกับอานิสงส์ของการสวดการฟังพระปริตรว่า อันดับแรก พระปริตร จะไม่ปกป้องคุ้มครองรักษาใครท่านใดเนี่ย เป็นเพราะว่าหนึ่ง เขามีกรรมหนักที่เขาทำไว้ สองเขามีกิเลสหนาอยู่ในจิตใจของเขา และสามเขาเป็นคนไม่เชื่อว่า อานิสงส์ของพระปริตรนั้นมีจริง ท่านนาคเสนะได้ยกตัวอย่างว่า เปรียบเสมือนว่า คุณแม่ท่านหนึ่ง ซึ่งดูแล ลูกน้อยของตนตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้ว หลังจากคลอดออกมา ก็มีการชำระล้างร่างกายต่างๆนานาดูแลประคบประหงมมาโดยตลอดสมมติว่า มีวันหนึ่งลูกของเธอ ไป ก่อปัญหาทำร้ายร่างกายลูกชาวบ้านเขา โดยอ้างว่าลูกชาวบ้านมาทำร้ายตนเองก่อนก็ตามแต่สุดท้าย ถูกพวกลูกชาวบ้าน ช่วยกันจับแล้วนำไปมอบให้เจ้าหน้าที่ ลูกของเธอเป็นคนมีความผิดละเมิด กฎหมาย ก็ต้องถูกเจ้าหน้าที่ ลงทัณฑ์ ลงโทษ เป็นเรื่องปกติถามว่า มารดาของเด็กคนนั้น มีสิทธิ์ไหมที่จะ ไปดึงมือลูกของตนออกมาจาก เจ้าหน้าที่ที่จับไว้ ตอบว่า เป็นไปไม่ได้ ถามว่าเพราะอะไรตอบว่าก็เพราะความผิด แห่งลูกของเธอนั่นเอง ลูกของเธอเป็นคนทำผิดก็ต้องได้รับโทษ พระปริตร เป็นพระปริตรที่มีปกติคุ้มครองรักษาสัตว์โลกอยู่แล้ว แต่ว่ามาถูกสัตว์โลก กระทำให้เป็นหมัน ไม่สามารถ แสดงอานิสงส์มีผลให้แก่สัตว์โลกที่ กระทำผิดเองไปได้ ทั้งหมดทั้งปวงที่ พระเจ้ามิลินทะ ทรงถามก็ดี ท่านนาคเสนะ ถวายวิสัชนาก็ดี ที่ อาตมาภาพ ได้นำมาจากคัมภีร์มิลินทปัญหา แล้วก็มาซอยแบ่งเป็นตอนตอนทั้งหมด15ตอนด้วยกัน ตอนนี้เป็นตอนที่15ตอนสุดท้ายแล้วก็จึงอยากจะสรุป จากตั้งแต่ ตอนต้นๆมาจนถึงตอนสุดท้าย โดยเฉพาะตั้งแต่ตอนที่3มาจนถึงตอนที่15นี้ ในตอนที่3ได้มีการพูดถึงว่า พระปริตรมีอานิสงส์แก่ใคร ไม่มีอานิสงส์แก่ใคร ผู้มีอายุไข ผู้ยังมีอายุไขก็ดี ผู้ยังมีวัยที่สมบูรณ์แข็งแรงก็ดีผู้ที่ไม่มีกรรมหนักก็ดี พวกเขาเหล่านั้น มีสิทธิ์ในการที่จะได้รับอานิสงส์ของพระปริตรในตอนที่3ได้กล่าวไปแล้ว โดยตรงกันข้ามผู้ที่หมดอายุไขวัยไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง อีกทั้งยังมีกรรมหนักที่ตนสร้างไว้เช่นอนันตริยกรรม5เป็นต้น ยกเว้นบุคคลเหล่านั้นที่จะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะได้รับอานิสงส์ หรือความ ดูแลคุ้มครองปกป้องจากพระปริตรที่ตนสวดที่ตนฟัง ส่วนตอนที่4เนี่ย ท่านนาคเสนะได้มีการยกตัวอย่างถึงต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวเฉาตายแล้ว เปรียบเสมือนคนที่หมดอายุไขแล้ว ต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวเฉาตายแล้ว ใบก็ดีกิ่งก็ดีลำต้นก็ดีแห้งหมดแล้ว ต่อให้เรารดน้ำเป็นพันพันถัง ต้นไม้นั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะฟื้นคืนชีพกลับมาได้ บุคคลที่หมดอายุไขแล้วก็เช่นเดียวกัน การที่เราจะสวดจะฟังพระปริตร ในขณะที่คนคนนั้นหมดอายุไขแล้วพระปริตรก็ไม่สามารถที่จะ เยียวยาปกป้องคุ้มครองดูแลหรือยืดอายุของคนนั้นไปได้ด้วยความที่เขาหมดอายุไขแล้วจริงๆนั่นเอง ส่วนตอนที่5ท่านนาคเสนะได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับ ชาวนาเกี่ยวกับข้าว ข้าวในนาที่สุกแล้วแก่แล้วพร้อมจะ เก็บเกี่ยวได้แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องไขน้ำเข้าไปเพื่อหล่อเลี้ยงใดๆโดยตรงกันข้าม ถ้าเป็นต้นข้าวกล้าที่เพิ่งงอกเพิ่งขึ้นใหม่ๆหมาดๆ เปรียบเสมือนคนที่ยังมีวัยสมบูรณ์แข็งแรง ก็ยังมีสิทธิ์เต็มที่ในการที่จะได้รับ อานิสงส์จากพระปริตรเปรียบเสมือนต้นกล้าที่ยังเล็กที่ยังไม่แก่ ที่ยังไม่พร้อมที่จะ เก็บเกี่ยว ก็จำเป็นจะต้องอาศัยน้ำในการเจริญเติบโตฉันใด บุคคลที่ยังมีวัยสมบูรณ์ยังไม่หมดอายุขัยก็ ยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับอานิสงส์ของพระปริตรฉันนั้นเช่นกัน ส่วนในตอนที่ 6 ท่านนาคเสนะได้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่า โรคบางชนิด หายจากยา บางชนิดก็ไม่หาย เป็นโรคชนิดเดียวกันใช้ยา ขนานเดียวกัน แต่ว่า บางคนหายบางคนไม่หาย แปลได้ว่า ยาขนานเดียวกันรักษาโรค ชนิดเดียวกันไม่ได้ทุกโรค พระปริตรก็เช่นเดียวกัน บางคน ยังไม่หมดอายุไขวัยยังสมบูรณ์ แต่อาจจะเป็นคนที่ ไม่มีบุญทางด้านการจะได้สิทธิ์ในการรับอานิสงส์ของพระปริตรก็เป็นได้เปรียบเสมือน โรคบางชนิด ไม่สามารถที่จะเยียวยาได้ด้วย ยาขนานเดียวกันกับโรคชนิดเดียวกันที่ไปรักษาคนอื่นแต่หายได้ บางคนหายได้บางคนหายไม่ได้ ส่วนในตอนที่ 7ได้พูดถึงว่า เวลาอานิสงส์พระปริตร ออกฤทธิ์เนี่ย อันดับแรกเนี่ย ต้องเกิดจากการที่ มีการได้ยินได้ฟังเสียงพระปริตร อันนี้เป็นอันดับแรกเลยแล้วก็ไม่ใช่สักแต่ว่าได้ยิน ต้อง ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีความเข้าใจเนื้อหาสาระ ในเสียงสวดพระปริตรนั้น ก็จะมีอาการตามมาคือ เช่น ลิ้นแห้ง เช่น หายใจ แรงกว่าปกติเช่นแสบคอ สุดท้ายก็จะพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ในที่สุด นี่คือขณะที่ พระปริตรที่ตนกำลังสวดด้วยตนเองกำลังฟังจากที่ผู้อื่นสวด ด้วยความเข้าใจไปตามลำดับก็จะเกิดอาการเช่นนี้สุดท้ายโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดทั้งปวงก็ สามารถหายไปด้วย อำนาจแห่งพระปริตรได้ ส่วนตอนที่ 8ได้ยกตัวอย่างถึงเรื่องของคนถูกงูกัด เคยมีเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นแล้ว พอได้รับ พลังจากพระปริตร หรือการร่ายมนต์ต่างๆนานา ก็จะเกิดอาการอาเจียนออกมาบ้างท้องเสียบ้าง เป็นการขับพิษงู ออกได้ฉันใดอานิสงส์ของพระปริตรก็ฉันนั้นเช่นกัน ส่วนในตอนที่9ได้พูดถึงว่า บางคนถูกงูกัดแต่พอสวดพอฟังพระปริตรแล้ว ก็ ไม่มีผล จากการที่ พิษของงูไม่สามารถทำอะไรคนที่ถูกงูกัดได้ แม้กระทั่ง ผู้ร้าย หรือโจร ที่หวังจะขโมยทรัพย์สินของผู้อื่น พอมาถึงสถานที่ ได้ยิน เจ้าของทรัพย์สินหรือเจ้าของบ้าน สวดมนต์สวดพระปริตรเปิดพระปริตรฟังเป็นต้น ถึงขั้นต้อง วางสิ่งของ ต้องรีบหนีกลับไปจากสถานที่ออกไปจากสถานที่ทันที แล้วก็เกี่ยวกับ ช้างจากโขลง วิ่งมาเพื่อจะทำร้าย แต่พอมาถึงที่ กลับ ต้องถอยกลับก็ด้วยอำนาจของพระปริตรเช่นกัน ส่วนในตอนที่10ได้พูดถึงเรื่องของไฟไหม้ ขนาดไฟซึ่งไม่ใช่สิ่งมีชีวิต พอเจอกับพระปริตร ก็ดับไปโดยปริยาย พิษ กลายเป็นยากลายเป็นอาหารก็มีแล้ว นักฆ่าคนทั้งหลายกลายเป็นทาสก็มีเรื่องจริงเกิดขึ้นแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เกี่ยวกับอานุภาพของพระปริตรทั้งนั้นเลย แล้วก็ กับดักไม่ทำงานนี่ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่ด้วยอำนาจของพระปริตรสิ่งไม่มีชีวิตก็ดีสิ่งมีชีวิตก็ดี สามารถเป็นสิ่งตรงกันข้ามไปได้เลย ส่วน ในตอนที่11ท่านได้ยกตัวอย่างเรื่องของนกยูงหรือโมระปริตร ว่ามีการสวดการฟังพระปริตรมาเป็นระยะเวลา700ปีไม่เคยถูกนายพราน จับได้ แต่ในขณะเดียวกันนกยูงตัวอื่นๆที่ไม่มีการสวดการฟังพระปริตร จะถูกจับได้ไปทุกๆตัว ส่วนคลิปรายละเอียดหรือตอนที่ 12 จะยกตัวอย่าง ซึ่งเป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับยักษ์กับ นักวิชาธรท่านหนึ่ง ว่านักวิชาธรท่านนี้มีความสามารถ ใช้มนต์ขลังของตน เข้าไปในปากของยักษ์ แล้วไปมีอะไรกับภรรยาของยักษ์ได้ สุดท้ายก็ไม่มีอันตรายแก่ตน ด้วยมนต์ด้วย พลังแห่งปริตรนั่นเอง ส่วนตอนที่3ก็ได้พูดถึง โดยยกตัวอย่างวิชาธรท่านที่สอง วิชาธรท่านที่สองนี้เนี่ย สามารถเข้าไปในพระราชวังของพระเจ้าพาราณสี พระเจ้าเจ้าเมืองพาราณสีแล้วไปมีอะไรกับพระมเหสี แล้วก็ไม่ถูก จับด้วยประการใดๆ นี่ก็ด้วยอานิสงส์ของพระปริตรเช่นกัน ส่วนตอนที่ 14ตอนที่ 14เนี่ย เป็นการยกตัวอย่าง เหมือนอาหารซึ่ง ก็ได้ ลงรายละเอียดไปแล้ว อยากให้ทุกท่าน ไปฟังตั้งแต่โดยเฉพาะตอนที่3เป็นต้นมา แล้วก็ตอนที่15เป็นตอนที่ สรุปว่า พระปริตร จะออกฤทธิ์ ก็ด้วยเหตุปัจจัย3ประการ เหตุปัจจัย3ประการ ถ้าไม่ออกฤทธิ์ก็ด้วยเหตุปัจจัย3ประการโดยตรงกันข้ามนั่นเอง โดยเฉพาะ กรรมหนัก เช่นอนันตริยกรรม5เป็นต้น กิเลส แล้วก็ โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือถ้า ท่านใดไม่มีความเชื่อว่าพระปริตรนั้นมีพลังจริงมีอานิสงส์จริง สามคนเหล่านี้ คือคนที่มีกรรมหนักคนที่กิเลสกั้นหรือมีกิเลสในใจ หรือคนที่ยังมีกิเลสแล้วก็คนที่ไม่มีความเชื่อ ในเรื่องของพระปริตรหรือเรื่องพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ บุคคลเหล่านี้พระปริตรก็จะไม่มีอานิสงส์แก่เขาได้อย่างแน่นอน ส่วนบุคคลที่ตรงกันข้ามกับสามบุคคลนี้ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มีสิทธิ์ได้รับอานิสงส์จากพระปริตรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่างที่เคยได้กล่าวไปแล้วว่า สิ่งที่เราฟังสิ่งที่เราสวด อย่างน้อยเราจะต้องรู้ความหมายว่าเราฟังอะไรเราสวดอะไร ขณะที่เราฟังไปสวดไปถ้าเราเข้าใจไปด้วย มันก็จะเกิดประโยชน์มากกว่า การที่เราฟังไปสวดไป แต่ไม่เข้าใจใดๆเลย ดังนั้นจึง อยากให้ทุกท่าน ที่มีความสนใจในเรื่องการสวดการฟังพระปริตร ได้ศึกษาค้นคว้า รายละเอียดโดยเฉพาะความหมายที่เกี่ยวข้องกับพระปริตรต่างๆ โดยหลักๆแล้วเนี่ยพระปริตรก็คือการนำเอา หรืออัญเชิญเอา พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ มากล่าวแล้วก็ตามด้วย สัจจวาจาเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นถ้าทุกท่าน หวังให้พระปริตร มีอานิสงส์ในการปกป้องดูแล คุ้มครองรักษา ชีวิตจิตใจของตนเอง ก็อยากให้ทุกท่าน ทำความเข้าใจ ในรายละเอียดของพระปริตรอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว อย่างละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์พระปริตรจึงจะมีอานิสงส์ แก่ทุกท่าน และขอให้ทุกท่าน มีความเชื่อมั่นว่าพระปริตรนั้นมีอานิสงส์อย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านประสบกับความสำเร็จในชีวิต โดยการ สวดโดยการฟังพระปริตร ตลอดกาลนานเทอญ